สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชมมวยคู่เอกนะครับในศึกจ้าวมวยไทยนัดสัญจรนะครับวันนี้ต่อยกันที่จังหวัดระยองนะฮะเขตภาคตะวันออกนะครับเป็นเวทีมวยชั่วคราวนะครับตลาดเมืองใหม่นี่เองนะฮะก็ วันนี้ ชมมวยดีวิถีไทยคู่เอกท่านจะได้ชมความมันแน่นอนครับวันนี้นักมวยมุมแดงเขามาแล้วครับเขาคือ ไอ้เขี้ยม เข่าโหดจากสุรินทร์ครับเขาชื่อ
บัวขาวเป่านุ
ครับผมวันนี้บัวขาวนะฮะจะต่อยกับจอมลีลาจากเมืองโอ่งมังกรครับราชบุรีครับ นักมวยมุมน้ำเงินเขาชื่อ
บัวแดงวัดชัยมงคลครับ
โอ้โหทั้งคู่พิกัดกัน112 ปอนด์นะฮะพอดิบพอดีไม่มีลดไม่มีเพิ่มเดี๋ยวเชิญนักมวยทั้งคู่เข้ามุมเลยครับ ครับผมจะสัมภาษณ์นะฮะก่อนที่จะชกกันนะฮะในเรื่องการเป็นอยู่การฟิตซ้อมนะฮะ บัวขาวซ้อมกี่วันครับ
3 วันครับ
ครับ3 วันนะฮะแล้วก็วันนี้คุณจะใช้อาวุธอะไรสยบไอ้เจ้าบัวแดงฮะ
หมายครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100% ครับ
โอ้โหมั่นใจ 100% เลยนะฮะ เอาละครับบัวแดงครับ วันนี้คุณมีอาวุธอะไรจะสยบเจ้าบัวขาวฮะ
เททั้งต่อยครับ
คุณฟิตซ้อมกี่วันฮะ
7 วัน
แล้วหัวหน้าค่ายให้คุณรับประทานอะไรฮะ
หุงข้าวมีผักอย่างเงี้ย
ครับเพื่ออะไรฮะกินเพื่ออะไร
เพื่อแข็งแรงครับ
โอ้โหเพื่อแข็งแรงนะฮะ ร่างกายวันนี้พร้อมกับเขาไหมที่จะชกกับเขาเนี่ย
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับร่างกายของเราที่ว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ครับ
10% ครับ
10% นะฮะ อันนี้ร่างกายคุณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
100% ครับ
100% นะฮะกับ 10% นะฮะ เอาละครับ แล้วก็วันนี้คุณแม่มาเชียร์ไหมฮะ บัวแดง มาเชียร์นะฮะข้างเวทีนะฮะรางวัลปลอบใจถ้าได้แม่บอกจะเอาอะไรให้ฮะซื้ออะไรให้
ซื้ออะไรให้ก็ได้ครับซื้อรางวัลให้ได้
ครับผม แล้วอยากจะ ได้แชมป์กลับไปไหมครับวันนี้โอ้ยคุณเป็นแชมป์2
ครับ
สถาบันเลยนะครับถ้าชนะเขา มั่นใจนะฮะ เอาละครับนักชกมาตรงนี้เลยครับจุดกลางกลางครับมาตรงนี้ครับมาใกล้ๆครับบัวแดงเดินมาใกล้ๆเลยครับบัวแดง เดินมาเลยครับ ทั้งคู่พร้อมนะฮะ
คันอย่าเพิ่งดิ คันตีน มันชอบคันตลอดในตีนเนี่ย เอาไอ้เหี้ยเอาขึ้นดิ
พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะครับทั้งคู่พร้อมแล้วชกยกเดียวรู้ผลเลยครับเป้งยกที่หนึ่งครับเอาละครับไล่รับโอ้ยเอาหยุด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 มา เจ้าวัวแดงมาถึงใส่เป็นการใหญ่นะครับวางแข้งใส่แหม่ล้มไปแล้วครับเถนกวัดลานเจ้าบัวขาวโดนไปนะครับเอ้าเข้ามาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆยกเอ้าแล้วครับ โอ้ยวัวแดงวางขวาสองทีอุ้ยขามีอาการ ยางแตกครับบัวขาวยางแตกครับโอ้โห โดนขวาอีก แหม่ปะทะบวกแข้งครับเอาชกต่อครับลุยกันต่อบัวขาววางขวาไปไม่เป็นไรวัวแดงล่อหลอกวัวแดงซ้ายอีกทีนึงซ้ายอีกทีนึง เล็กแต่โอ้ยถีบครับมีลูกถีบอย่างที่บอกนะฮะมีลูกถีบอย่างที่บอกโอ้ยโดนศอกโดนศอกบวกมัดวัวแดงถีบอีกทีนึง วัวแดงถีบเอ้าล้มเอ้าโดนลูกถีบโดนโอ้ยโดนมัดครับ หยุดครับ วัวแดง เป็นไงบ้างวัวแดง
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บ แล้วมึงรู้ปากไหมเนี่ย แม่พวกเขาเอาละครับใกล้หมดยกแล้วครับเร็วๆใครจะได้แชมป์ใครจะได้แชมป์ใกล้หมดยกแล้วครับ หมดยกครับไม่แม่งหยุดครับหยุดครับหยุดครับมายืนกลางๆครับมายืนกลางๆเลยโอ้โห
โดนลูก
เป็นไงครับบัวแดง บัวแดงเป็นไงฮะสัมภาษณ์หน่อยฮะ มันเป็นยังไงฮะ คุณเป็นยังไงคุณก็
ไม่ได้เป็นได้ไงอ่ะ
แล้วทำไมคุณจับจมูกอยู่เรื่อยเลย ฮะ เป็นไรเนี่ย
คัน
คันไม่ใช่ทำไมจับจมูกอยู่เรื่อยเลย นะ นะ
คัน
เอาละครับทั้งคู่นะฮะ นักมวยทั้งคู่จับมือครับ จับมือกันนะครับแล้ว ก็ชูมือ อีกข้างที่เหลือนะฮะชูมือสูงๆทั้งคู่ครับทั้งคู่วันนี้เสมอกันนะครับกินกันไม่ลงนะฮะกินกันไม่ลงเสมอกันไปครับนัดหน้าเป็นไฟล้างตาใหม่นะครับไปต่อยกันที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะครับวันนี้ก็มวยดีวิถีไทยเราหมดเวลาแล้วกับคู่นี้คือแชมป์ไม่ได้ไปไหนแชมป์ยังอยู่กับที่นะฮะไม่มีใครได้แชมป์ไปก็เสมอกันไปนะครับเอาละครับ โอเคครับเดี๋ยวผมไปที่เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำ เชิญครับ บัวขาวสัมภาษณ์บัวขาวนะฮะ แหมลงมาจากเวทีแล้วครับบัวขาวเป็นไงบ้างฮะ
ไม่เจ็บครับ
เราไปพลาดโดนลูกเตะเจาะยางนั่นนะขาเป็นไงบ้างฮะตอนนี้ สภาพขา
ไม่เจ็บครับ
ยังไม่เจ็บนะแล้วไฟหน้าจะ มีการล้างตาในพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมนะนี่ต้องกลับไปซ้อมที่จังหวัดอะไรฮะเนี่ย
ชลบุรี
ชลบุรีนะฮะซ้อมอยู่ชลบุรีนะฮะครับโอเคครับขอบคุณมากครับบัวขาวครับ เชิญบัวแดงครับบัวแดง บัวแดงบัวแดงไปนู้นเลยฮะ บัวแดงมาหลังเวทีนะฮะ ครับอันนี้เป็นบรรยากาศหลังเวทีนะฮะในกลุ่มของวัวแดงนะฮะเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์วัวแดงเลยนะครับ วัวแดงครับ เสมอกันไปเกือบตายนะฮะแต่คุณได้ลูกเตะเจาะยางเป็นไงบ้างฮะ
เจ็บครับ
เจ็บ แล้วคุณได้ลูกเตะเจาะยางคุณมั่นใจไหมช่วงนั้นที่เขาขาเจ็บอ่ะคุณเตะไปจังหวะหนึ่งแล้วมีถีบอ่ะ คุณมั่นใจว่าจะชนะไหมนะตอนนั้น มั่นใจไหม
ไม่เจ็บครับ
ไม่ใช่คุณมั่นใจไหมที่คุณไปถีบเขาอ่ะจนเขาเซอ่ะคุณมั่นใจว่าจะชนะไหม
ครับ ครับ
มั่นใจ แล้วเวลาคุณโดนช่วงนั้นคุณโดนตรงจมูกเหรอ โดนอะไรฮะโดนอะไรช่วยบอกหน่อย
โดนเขาต่อยครับ
แต่ก็เป็นไงบ้างสภาพ
ยังอยู่ดีๆผมไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บนะ ก็ไฟหน้าจะกลับมาทวงแชมป์ได้ไหมครับ
ครับ
มั่นใจไหมฮะ แล้วทำอะไรฮะเนี่ย ทำอะไร
ไอ้กระดุมหลุดบ้า
อ๋อโอเคครับงั้นก็ขอ
จะถอดเสื้อผ้าให้ดูเลย
อย่าเลยครับไม่เป็นไรฮะ ก็โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าชกกันสนุกคู่คี่สูสีนะครับขอบคุณมากครับทั้งคู่ครับสวัสดีครับ
โอ้ยชกอีกดี
ครับผมขอบคุณครับ
ชกอีก